สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับเกม Happy Hog แฮปปี้คนเลี้ยงหมู วันนี้ผมมีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันครับ ชื่อว่าจับได้ให้เลย เป็นการแย่งกันจับหมูครับ ใครจับตัวไหนได้ก็ไปเลยสำหรับที่มาที่ไปของกิจกรรมนี้คือ ช่วงนี้ผมผสมพันธุ์หาหมูแมวไง แล้วก็ผสมไปผสมมาได้หมูกรอบทองมา ตัวซ้ำๆมาเต็มคอกไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ จะขายทิ้งก็เสียดาย จะส่งให้คนอื่นก็ไม่รู้ว่าส่งไปเขาจะอยากได้หรือเปล่า หรือว่า ส่งไปมันก็เสียโควต้าการส่ง 5 ครั้งนะครับ ก็คือ แล้วก็บังเอิญนะครับ ผมได้ไปเจอ จำได้ว่ามีเกมที่เขาปล่อยหมูให้วิ่งนะครับ แล้วก็ให้คนมาแข่งกันจับหมูตัวจริงๆเลย ถ้าใครจับได้ก็หมูตัวนั้นไปเลยนะครับ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาวิธีนี้มาเป็นการแจกแล้วกันนะครับ แล้วก็ สำหรับวิธีการร่วมกิจกรรมนะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นที่ 1 ผมจะให้ add UID ที่ผมจะให้ไว้ในคลิปนะครับ ซึ่งแต่ละรอบจะไม่ซ้ำกันนะครับ ต้องดูให้ดีๆว่าผมให้ add UID ไหนนะครับ สำหรับแต่ละ EP ซึ่งผมจะทำหลายๆ EP ด้วย นะครับ ข้อ 2 ในแต่ละ ครั้งนะครับ แต่ละ EP ผมจะนัดเวลาก่อนล่วงหน้าว่าผมจะไปปล่อยหมูให้พวกคุณมาจับเวลาไหนนะครับ ในวันนั้นนั้น นะครับ จำวันเวลาไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะเสียนะครับ เสียผลประโยชน์ แล้วก็ข้อ 3 นะครับ ก่อนถึงเวลาปล่อยหมูให้จับ 5-10 นาทีเนี่ย ผมจะเข้าไป เกมนะครับ ไปรับแอดเพื่อนๆนะครับ เพื่อเตรียมจับหมูนะครับ ข้อที่ 4 คนร่วมสนุกขอเป็นคนที่เลเวลยังไม่ถึง 45 หรือน้อยกว่า 45 นะครับ ซึ่งมีหมูน้อยมากนะครับ เพิ่งหัดเล่นนะครับ แล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ย ผมจะมีหมูให้จับ เป็นหมูอมตะนะครับ อย่างน้อยก็ประมาณ 10 ตัวนะครับ แล้วก็ข้อ 5 นะครับ ในแต่ละ EP นะครับจำนวนหมูที่ให้แย่งกันจับจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ว่าในแต่ละวันแต่ละครั้งผมไป จับหมูไปสุ่มหมูมาได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าได้มากก็ปล่อยหมูให้จับมาก ถ้าได้น้อยก็น้อยนะครับ สำหรับข้อ 6 นั้นก็คือ เวลาในการเล่นเกมผมให้แค่3นาทีนะครับ 3 นาทีก็คงจับหมดแล้วนะ หลังจากนั้นผมก็จะให้อาหารหมูทันทีเลยนะครับ จะจับไม่ได้แล้ว แล้วก็ข้อ 7 นะครับ หลังจากหมดแต่ละรอบแต่ละ EP แล้วผมจะลบเพื่อนนะครับที่แอดมาในวันนั้นในกิจกรรม EP นั้นออกให้หมดนะครับ เพื่อเตรียม UID นะครับ เอาไว้สำหรับเล่นรอบต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็มีคำแนะนำนะครับ สำหรับคนที่จับหมูยังไม่เป็นขโมยหมูยังไม่เป็น 1. หากจับหมูไม่ทัน หรือมองไม่เห็นหมู ที่ให้จับนะครับ ให้กด refresh ก่อนนะครับ กด refresh ก่อนนะครับ เพราะว่าอาจหมูตัวนั้นอาจจะโดนจับไปแล้ว นะครับ ส่วนข้อ 2สำคัญมาก เมื่อจับหมูได้แล้ว แนะนำให้รีบกลับไปฟาร์มตัวเองทันทีเลย เพื่อไปให้อาหารหมูก่อน มิเช่นนั้นจะมีเพื่อนเรามาขโมยหมูต่อจากเราไปได้นะครับ จะเสียผลประโยชน์ สำหรับ EP ที่ 1 นี้นะครับ ผมขอนัดเพื่อนๆมาเล่นเกมกับผมตอน 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มนะครับ 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ผมจะ ปล่อยหมูตอนเวลานั้นนะครับ แต่ผมจะแอดเพื่อนๆตอน 21 นาฬิกา 55 นาทีนะครับ ก็คือ 3 ทุ่ม 55 ผมจะรับแอดทุกคนนะครับ ส่วนหมูที่ผมจะให้จับก็จะมีทั้งหมด 12 ตัว ซึ่งผมเตรียมไว้ที่ซองจดหมายแล้วนะครับ 12 ตัว ผมอาจจะปล่อยทีละตัวก็ได้ หรืออาจจะปล่อย 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็จะปล่อยลง ID นี้แหละ UID นี้ แล้วสำหรับ UID นะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ UID นะครับ แอดตัวนี้มานะครับ อย่าไปแอดตัวอื่นนะครับ แอดมาก่อน เวลา 4 ทุ่มนะครับ แล้วมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับสำหรับกิจกรรม จับได้ให้เลย EP ที่ 1 ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรยากครับ แค่แอด UID มา แล้ว 4 ทุ่มก็มาเล่นเกมนะครับ ถ้าใครคิดว่ากิจกรรมนี้มีประโยชน์ มีเนื้อหาสาระ น่าสนุกนะครับ น่าติดตามก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงมากเลยสำหรับ EP ที่ 1 กิจกรรมจับได้ให้เลย ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย